โป๊ก เอ้า เลิกแล้วเหรอ
อยากกินไอติม
เออเล่นเสร็จค่อยกินทีเดียว ถ้าจะกินก็ไปล้างตัวเปลี่ยนชุด
ไม่เปิด
ให้โฟกนั่งข้างหน้าดูสิน้องนั่งไหม
จับมันไว้ จับดีๆเด้อ
หัวมัน หัวน้องจะชนนะลูก
จับมันไว้ หกหก
มันจะตก
ไป